ตัวก็มีอยู่ตัวนึงแล้ว
50มันก็ถูกแล้ว
ข้าวเกรียบก็กินดิเอาไปกินดิ
ไม่เอาอะ
เออ
เอาข้าวเกรียบ
เอาข้าวเกรียบ
อันนั้นตัวเก่า
นี่60โนซื้อให้
รองเท้าก็ถูก100เดียวเนี่ย
สีเทาไม่เอามาสีเทาสวยกว่าอีก
ฮะ
ไม่เอาสีเทา
นั่นน่ะที่จะเอาอยู่แล้วที่เขาจะเอาสีดำอ่ะ
ก็ดีเลยขายาวอย่างนี้
สีทำ สีเทาสวย
ยาวนิดหน่อย
ยาวกว่าหน่อย
ที่นั่นมาขาสั้น
เอาละได้เหมือนไม่เหมือนกัน
ดีจริงๆเดี๋ยวไปซื้อกางเกงให้เมียนะ
ฮะ
ดีจริงๆไปซื้อกางเกงให้เมีย
<laughs>
มีที่ไหนหาไม่ได้หรอกนะ ดีวะละยะ ฮะ
เราตาให้ไปอ่ะ
เออเราสั่งไงเขาเลยต้องไป
ให้ไปอ่ะแต่ไม่ค่อยเป็นอะไร นี่มันสั้น นี่มันยาวดีอันนี้ขายาวนี่ดี ด
อีนี่ก็แบบเดียวกันน่ะเนี่ยรัก
ำก็ดี
ไม่เหมือนอันนั้นมันเป็นผ้า
ฮะ
อันนี้มันเป็นหนัง
ผ้าหรือน่ะ
ผ้าข้างบนนะ
เนี่ยก็
ลองใส่ดิเราใส่ได้ปะล่ะคุณเนี่ย
รูปร่างมันเหมือนกันนะเนี่ย
ก็มันเหมือนกันนั่นแหละ ตัดออกเลยนั่นน่ะ
ดีเหมือนกัน
อย่างได้คนละชิ้นเนี่ย
เอาละแจ๋วแล้ว
แจ๋วเลย แจ๋วไหมอ่ะ
ได้ขายาวดีหน่อย
เออแจ๋วปะล่ะ
นี่ยาวเนี่ยดีนี่มันสั้น
ถูกใจ
ถูกใจเปล่า
ถูก
ไม่ตอบ ถูกใจเปล่า ฮะ
ยาวดี
นั่นไงไม่ตอบ
ถูกใจแล้ว
ถูกใจแล้ว